อยู่กันใน Skill Legends Royale ครับ เราจะไปกันไวนิดนึงเพราะว่า เรามีเงินกู้นอกระบบครับเราต้องรีบนิดนึงวันนี้ผมจะไปสาย Spike นะครับคนดูบอกว่าสาย Spike ทำไมก่อนแล้วผมไม่รู้ผมไป Spike ก่อน ดอสผมต้องไม่ต้องหยิบ แข็งใจไว้ผมจะไปสาย Spike ครับตอนนี้ Attack Mid ต้องมีครับ ไปสาย Spike ก่อนนะครับ หยิบ Attack Boost ไปพิษไป แล้วก็โอเคครับทัน ก็ไอเดียคร่าวๆก็คือเดี๋ยวจะทำให้ Spike ตัวใหญ่แล้วก็แปะสถานะเยอะๆนะ แล้วก็เดี๋ยวหาของแปะพิษดีๆมา ก็จะเล่น Spike เป็นสายหลักนะ เพราะตอนนี้ Spike เก่งนะ เจอกับพี่อ้วนชมพูตัวเปล่า ตอนนี้ตัวอ้วนชมพูแล้วก็ตัวShadow Assassin เล่นฟรีตัวนี้ตาสัปดาห์นี้ตัวเล่นฟรีเยอะมากเลย สนุกมากเลยบอกเลยว่าบันเทิงจะจัดนะมีตัวให้เล่นเยอะนะ happy happy ไปสุดใจไปสุดซอย แล้วผมเปลี่ยนฉากหลังใหม่ อันนี้ไม่อันนี้คลาสสิกเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกลับไปก่อน นี่มันอาจจะดู มันเป็นของ Battle Pass ซีซั่นนี้ผมว่ามันอึมครึมไปหน่อยผมชอบแบบว่าสว่างสว่างจ้าๆนะ ไปที่ Spike Share นี่คือเหตุผลที่ผมซื้อ Attack Boost มานะทำให้ Spike Share ตัวใหญ่นะ แล้วก็ไปที่ Spike หลักๆเออลืมเก็บดอกเบี้ย ดอกเบี้ยคืออะไรไม่รู้จักแต่ regen มันต้องมีดิ หยิบไปแล้วดิเพื่อน เสียใจด้วยHP Energy น่าสนใจครับ แต่ว่า อย่างก้อน แล้ว regen control มามันก็มันน่าหยิบครับ Spike ขึ้นหนึ่งดาวด้วยเราจะเก่งชวนครับ ผมอยากเก่งนะ เงินนิดๆหน่อยๆผมยอมเสียได้ถ้าเราเก่งนะครับ ก็จะไม่แวะเยอะฮะ Spike มันต้องตัวใหญ่นะ ไม่ตัวใหญ่มันไม่เก่งนะ ก็อาจจะมุ่งมั่นนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามีถ้ามองการไกลเล่นแบบว่า late game อะแบบไม่ได้โถมอะผมควรจะซื้อ สาย HP ไปด้วยนะครับ เอามา combo กับสาย Spike นะมันจะมี HP Spike ทำให้ Spike ตัวอ้วนขึ้นด้วยนะ ซึ่งน่าสนใจ ในสนจ้า แต่ว่าเป็นช่วง late game ซึ่งต้นเกมยังก่อน ต้นเกมยังก่อนอ่ะแล้วลืม ว่า ต้องเก็บดอกเบี้ย ลืมว่ากู้เงินมากำลังใช้หนี้อยู่ <laughs> ไม่มีเงินใช้นะ ตัว borrow contract เนี่ยจะเห็นว่าผมหยิบบ่อยนะ มันคือ มันจะได้เงินมา1,000แล้วก็ไอ้ปกติจะได้ตาละ250ในช่วงต้นเกมครับสามตาเป็นเท่าไหร่750ก็เท่ากับว่าเรากู้เงินมาแถมกำไรอีก750เอ้ยกำไรอีก250นะครับ ก็คือแบบว่าเป็นของที่ดีมากเลย คือมันจะหักตังค์เราไป250ทุกตาเพื่อใช้หนี้คือเรากู้เงินมา1,000มันหักตังค์เราไปสามตา ตาละ250เท่ากับ750แล้วมันมีส่วนต่างส่วน cap ต่างอยู่250แปลว่าเราได้เงินฟรีมา250ครับ ยิ่งถ้าเราเก็บดอกเบี้ยด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งคุ้มนะ ของดีครับของดี ของดีสำหรับสายซิ่ง อยากเก่งไวๆไก่เวงๆแล้วตัวนี้มันเก่งมากเพราะว่า มันขโมยค่าดอทครับทำให้การันตีว่าตัวนี้มันจะหลบได้นะ ไม่ค่อยกลัวสายตีเท่าไหร่ ผมไปที่ Attack Share ต่อ Spike ตัวใหญ่แล้วลืมเก็บดอกเบี้ยอีกแล้ว ลืมได้ยังไงนี้ ก็สบาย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 ผมว่าผมไหวชิวอะดิ แล้วผมต้องพากมันๆไหมถ้ามันๆนะคนดูชอบป่ะ ผมต้องพากมันแค่ไหน พี่โรนี่กูพากไม่กลัวบาปกรรมเลย แบบนรกกินกระบาลนะทำตัวอย่างนั้น แล้วโอ้โหคุณนากาควีนนี่เขาบอกว่าเมมนะเมมเก็บเงินนะครับรอซื้อใช้โป๊กเกอร์คุ้มๆนะ มาเจอกับพี่เบสชิปบิบเชดนะครับ อ๋อ โอเคเขาจะไปเล่นสายวูนซะแล้วดิ อาจจะเป็น Energy Collector ลงให้เขานะเขาไม่อาจจะไม่ได้ตั้งใจเล่นสายวูนก็ได้ คือเราต้องหาตัว Poison Freeze ครับเป็น skill ที่ทำให้ Freeze กับ Poison มัน combo ก็ได้นะ เหตุผลที่ผมเล่น Spike เพราะมันจะได้แปะสถานะหลากหลายนะ แปะ ถ้าเล่น Play Safe ก็แบบ late game เก่งชัวร์เอาอันนี้ไปครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะ กลัวมันลงสายดาบอะคือผมได้ทุกสายเลยถ้าไอเนี้ยลงอะแต่ผมกลัวสายดาบ อยากลองว่ะคอนเทนต์ป่ะล่ะ ได้ทุกสายเลยยกเว้นดาบขอร้องละเพื่อน สาย HP โอเค คุยกันได้คุยกันง่ายเข็มทิศก็คือ เรา ถ้าเราซื้อ skill ในสาย HP เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะแจก skill ในสาย HP มา7 skill นะ ในเมื่อมันมาแล้วกดเลย HP share ไปทีหนึ่ง ยังไม่ออกยังไม่ออกแล้วก็ไปที่ Poison Antidote ผมลืมผมต้องเก็บดอกเบี้ย <laughs> ลืมไปแล้ว ลืมบ่อยช่วงนี้ลืมบ่อยแล้วก็ต้นเกมถ้าอยากเก่งซื้อ Natural Heal ไปเลยครับ ลืมอีกแล้วดิ คนดูบอกว่ามันไม่แปลกๆแล้ว <laughs> คนดูบอกมันแปลกๆแล้ว มันลืมบ่อยเลยขนาดนั้น ลืมบ่อยเหมือนตั้งใจดอกเบี้ยไม่รู้จัก ไปเลยกันเจอกับคุณสไปพีทสไปพีทเล่นสายพีซะแล้ว แล้วเขาเอาจรวดมาเขากะไม่เล่นแล้วต้องโกงต้นเกม เจอกัน late game พี่ชาย แล้วผมซัดกันเลยสไปผมใหญ่กว่าพี่ชายเล็กนิดนึงนะไข่ผมใหญ่กว่าไข่พี่ชายเล็กกว่าพี่ชายต้องยอมผมแล้วพี่ชายกำลังจะแตกพ่ายใกล้แตกแล้วพี่อันไว้ก่อนอันไว้ก่อนเรียบร้อยไม่รอดแล้ว แล้วใครจะไหวกับผม ลุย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  ไม่คุยที่เสียเวลาไปที่ HP Agility ไม่ถูกว่ะ มันเหมือนเสี่ยงดวงเหมือนกันแล้วผมจะหยิบแค่ skill ที่มันได้ใช้ก่อน HP boost หนึ่งทีปุ๊บไม่ได้ใช้ว่ะ ไม่ได้เสียวไม่ได้เสียว HP Agility หยิบไปแล้วนะแต่อาจจะต้องหยิบอีกไหม หรือถือดอกเบี้ยดีทำยังไงดีคือผมอยากขึ้นดาวสายพิษด้วยผมอาจจะหยิบ Dodge Poison Dodge นะเพราะ late game เดี๋ยวเราจะพอ spike มันตัดปุ๊บอะเราก็จะมาสาย Poison กับสาย Dodge นี่แหละ เดี๋ยวผมอาจจะแวะหยิบ Poison Dodge นะเอ้ย อันนี้ไม่เรียกว่าแวะบ้างนี่ <laughs> อันนี้หยิบไปแล้ว <laughs> อันนี้ไม่เรียกแวะนี่หยิบไปแล้ว มา เจอคุณ The Hammer Hammer ว่าผมไหวอะ เราเป็นสาย dodge ที่ขโมย dodge เข้ามานะทำให้เรา dodge เยอะกว่าเป็นไงเก่งปะเก่งจัดแล้วพิษแล้วเป็นพิษเป็นตัวพิษด้วยตัว dodge แพ้ทางมากนะก็คือแบบว่าเป็นตัว dodge ที่ตบตัว dodge ได้ทุกตัวนะเพราะว่าในตอนนั้นมันมีพิษนะ แบบบูลลี่ทุกทางอะขโมย อะไรนะขโมยหลบมาแถมแปะพิษใส่เขาอีกน่าเกลียดมากเลยแล้วก็เราเอาจะเอาคอกาดไปถ้า spike แตกจะได้มี spike ใหม่เพิ่มมา ไม่ใช่ spike แตกถ้าเลือดเหลือครึ่งนึงจะมี spike ใหม่แจกให้ แล้วก็ผมอ่ะ <clears throat> จะลองซื้อ HP Steal ดูปึ๊บ ยังไม่ถูกหวยไม่ถูกหวยมันเหมือนแทงหวยอะแบบว่า skill ตาเนี่ยมันมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็รวมของแก้เป็น9ใช่ไหม ใส่ HP อ่ะ <clears throat> แล้วก็มี skill แรงอีก3ก็เป็น12เนี่ยผมซื้อไป4แล้วยังไม่ถูกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อไปเรื่อยๆอย่างมั่นใจ ขาดอีก8 skill เนาะก็ผมคิดว่าผม ได้อยู่ ผมได้อยู่ <clears throat> ที่อ้วนม่วงแตกไปแล้ว เฮ้ยตัว Time Curse นี่น่าสนใจนะน่ามาเล่นมากเลย ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวให้ spike แปะบูนให้ครับ ถ้ามันขึ้นถึงดาวแล้วผมจะหา Time Curse นะเพราะตัวเรายืนค่อนข้างนานนะแล้วก็อันเนี้ยเลือกยากมากเลย <laughs> แต่ผมว่าจะไปที่ Healing Dodge ก่อนเป็นยังตัวเราค่า dodge สูงนะมันใช้ค่อนข้างคุ้มนะ แล้วก็ไปที่ ในกาไซหรือ Freeze ที่โดด คือเราอะ แปะ freeze เยอะอยู่แล้วนะจากไอ้ freeze poison ผมจะไปที่ของแก้ freeze ละกัน แล้วก็ตัว ไปในกาไซสาย พิษ ไปที่ spike แล้วก็ควรจะเป็นคอกาดอีกสักลูกหนึ่งจัดไปเข้มๆเดี๋ยวเราซื้อ dodge boost ครับ เพิ่ <coughs> มค่า dodge ให้มันสูงขึ้นอีกมันจะมา combo กับ dodge share นะ จัดไปเจอกับอ้วนชมพูอ้วนชมพูเก่งหรือยังเล่นสาย spike เหมือนกันเลย แต่พอดีว่าเราเป็น spike ที่มีหลบด้วยนะก็ทำให้เราได้เปรียบกว่าเล็กน้อยแต่ว่าข้อดีของอ้วนชมพูคือ ถ้า spike เขาแตกเขาเสก spike ใหม่ได้นะ ทำให้มี spike การันตีว่าจะมี spike ใช้ชัวร์ๆนะ แต่ไม่ต้องห่วงพี่ พี่ไหวอะดิ นี่เรียบร้อย ผมไม่แน่ใจเหมือนตอนเสก spike มันจะเสียเลือดด้วยนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะจำไม่ได้ แล้วก็ไปที่ Dodge Boost ตัดฮิวของดีของดี ผมจะซื้อไปที่ เลือด เลือดฮิวกดที่ปุ๊บ มารัวๆมา skill มารัวๆ skill แรงมา2อันด้วย ฟินจัดฟินจัดเขาเรียกว่าถูกหวยถูกหวย ผมจะไปที่ Attack Boost เพื่อใช้ combo กับ Attack Share แล้วก็ช่วยเพิ่ม damage ช่วงต้นเกมด้วยนะครับ คือเกมนี้ต้นเกมมันตีกันประมาณ 15ถึง30 ทีนะ ซึ่งเอาแล้วก็ 15ถึง30อ่ะไปคูณ 6 คือ damage ที่เราจะได้จาก Attack Boost นะครับ ดังนั้นอ่ะต้นเกมอ่ะตัว Attack Boost มันเพิ่ม damage ได้เยอะนะครับ ไหวปะเนี่ย Time Curse โคตรแรงเลย ผมพยายามฮิวสู้ขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ spike เราแตกไปแล้วเราก็เลยไม่ไหวนะ เราอาจจะต้องซื้อของแก้ wound ด้วย ตอนนี้เราไม่ไหวเลย ยืนกับ wound ไม่ได้เลยครับ โอ้เขาเป็นเทคนิคระดับสูงนะที่แบบว่าซื้อของแก้สายตัวเองนะทำให้อีกฝ่ายไม่เจอด้วย แล้วก็ไม่แพ้สาย wound ตัวเดียวกันด้วยนะ สาย wound สายเดียวกันด้วย ก็ใน rank ประมาณ King มันยังไม่เจอนะ คนจะมาทำแบบนั้นนะ ต้องขึ้น Over King ขึ้นมานะ สไตล์ก็เล่นไม่เหมือนกันครับ rank ข้างล่างกับ rank ข้างบน rank King กับ rank Over King สไตล์ก็เล่นไม่เหมือนกัน ถ้าคุณสมมติไปเล่น สมมติว่าแบบคน Over King ไปตบเด็ก rank King อาจจะไม่รอดก็ได้นะเลือกยากจัง ผมจะ play safe ผมเอาก้อนเนื้อมา คือผมว่าลังเลนะเมื่อกี้ Damage ผมพอแล้วผมอยากได้ขนาด spike นะ แล้วก็ไปที่ Dodge Poison สาย HP พอละพอละเพื่อนขอบใจมาก เรานายทำหน้าที่ได้ดีละ แล้วก็ไปที่ Dodge Share ขนาด spike ก่อนหรือแปะ wound ก่อนผมไปที่ขนาด spike ก่อนครับ ตอนนี้ spike เราตัวเล็กไปนะ แบกไม่ไหว แล้วก็ไอ้ Wartime Agility มันใช้ยังไม่ค่อยคุ้มเพราะว่ามันอยู่แค่5วินะ แล้วก็ไอตัว Counter Attack เป็น damage ที่ดีครับ แต่ว่ามันจะแพ้สาย dodge นะครับ ไปช่วยสาย dodge เขาโยกไปสายดาบแล้วดังนั้นน่าสนใจครับ Counter Attack แต่อยากได้สุดคือ Magic Dodge นะ ก็ไม่เป็นไร คือ Counter Attack เดี๋ยวมันจะไป combo กับไอ้นั่นได้ด้วยครับ combo กับPoison Damage ได้เป็น combo อีก combo หนึ่งนะ ซึ่งนี่เหตุผลที่เราอ่ะ เล่นสาย spike เพราะว่าเวลาสายพิษเป็นตัวตีกันอ่ะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกสาย HP นะเพื่อให้เขายืนได้นาน ส่วนเราเล่นสาย spike เรายืนได้นาน ผลประกอบการออกมาว่าสาย spike เก่งกว่านะ ในช่วงต้นเกมนะ เกตไอ late game ใช้ตะกะนี้ไม่ได้นะครับ แต่ก็นี่ครับจำเป็นนะ ใน rank สูงครับมันไม่ค่อยโผล่มาให้เห็นเพราะว่าคนแย่งกันซื้อนะมันไม่เคยขึ้น5ดาวได้เลยนะครับยกเว้นแบบจะช่วง late game ที่คนตายกันเยอะๆนะ มันเล่นค่อนข้างยากครับ แล้วก็เอา Magic Dodge ไป ในการสาย wound ผมอยากได้ของแก้ wound มากกว่านะครับ Dodge Heal จัดไป แล้วก็เดี๋ยวรอซื้อ Dodge Boost ครับ ซื้อไปตอนนี้ก็ไม่ได้เก่งขึ้นเยอะนะฉะนั้นผมจะถือตังค์แล้วกัน ถือเงินไว้แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าเราอัพไวไปหน่อยเงินไอเลือดทะลุหลอดไปแล้ว โดน Electric Thunder เนี่ย ถ้าเรามี Magic Dodge 3ดาวเราจะหลบ Electric Thunder ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ไหว แล้วก็ถ้า dodge มันขึ้นสีถ้าขึ้น3ดาวจะมีโอกาสเจอ perfect rebound ด้วย มันทำให้ สะท้อน damage กลับไป เป็น damage หลักของสาย dodge นะ แต่ของเราเรามี choice เยอะเราจะไปเล่นสายพิษก็ได้ ไม่ต้องไปสาย dodge ตรงๆก็ได้ครับ แบบแค่มาเอามา ขโมยค่าหลบไปเฉยก็ได้นะ ตัวนี้มันหลากหลายเลย แล้วแต่คุณจะสรรหาเล่น ตอนนี้ผมรู้สึกว่า healing dodge ไม่ค่อยดีเลย แต่ไม่เป็นไรเอาไปก่อน แล้วก็ refresh refresh spike เราโดนแยกกันหมดเลยmagic damage อย่างที่บอกว่า combo ได้นะ แต่ว่าผมอยากได้พิษ pure ๆก่อนตอนนี้ damage ขาดมากก็ attack share ไป คือมันจะมีระหว่าง attack boost กับ attack share ใช่ไหมที่เราต้องตัดสินใจอ่ะ ผมคิดว่าถ้า attack boost เยอะๆไป attack share ไม่มีก็เท่านั้นนะดังนั้นต้องซื้อ attack share ก่อน อันนี้มุมมองผมนะ คนอื่นเขาจะบางคนเขาจะแนะนำให้ซื้อ attack boost ก่อนนะ เพราะว่ามันหายากกว่า ซึ่งก็ไม่ผิดนะแล้วเป็นแล้วแต่แนวคิดใครแนวคิดมันนะ ประสบการณ์ใครประสบการณ์มันด้วยสำหรับผมอ่ะ สุดท้ายซื้อ attack boost มาเยอะไม่เจอ attack share ก็เท่านั้นนะ ใน ต้องดูด้วยว่าในตานั้นนะเขาแย่งกันซื้อ spike หรือเปล่าตานี้มันมีตัว ใช้ spike 1 2 3 4คนนะ ดังนั้นนะผมรู้สึกว่าตัว attack share มี priority มากกว่านะ ผมให้ระดับความสำคัญมันสูงกว่า แล้วก็ไหวป่ะเพื่อน ไม่ไหวว่ะ ตอนนี้ก็จะไม่ได้พากมันมากนะ คนดูที่ดูคลิปพระม่วงมันก็จะแบบว่า เอาคนเดียวกันเปล่า แต่ว่าคนเดียวกันคนเดียวกันHP share กับ dodge share dodge share ก่อนเพื่อน แล้วก็ของแก้ ผมชอบเป็นคนชอบหยิบของแก้นะ รู้สึกหยิบมาแล้วชีวิต happy นะรู้สึกมันฟินแบบหยิบแบบว่า <laughs> หยิบแล้วแบบคนอื่นไม่มีแล้วมันแบบมันฟินอะ attack boost นะ เดี๋ยวรอซื้อHP share ครับ อย่างที่คุยกันไปว่า ผมจะให้ลำดับความสำคัญของไอตัว HP share มากกว่า HP boost นะ คนอื่นเขาอาจจะมองว่า HP boost สำคัญกว่าเพราะมันหายากกว่า แต่สำหรับผม HP share ก่อน เท่านั้นพี่ชายซื้อเลย เพราะว่าจะได้ขึ้นดาวด้วย เราได้เลือดกลับมาจากไอ้ก้อนเนื้อลืมเลย ปกติไม่ค่อยได้ใช้ครับก้อนเนื้อ เจอกับตัวสาย dodge ที่โยกไปเล่นสายดาบแล้วเพราะโดนแยก dodge ไปหมดนะ แล้วเราก็จะหลบเขารัวๆแล้วเขาคิดดีแล้วหรือเปล่า ที่มาซอยเรา กล้ากล้าขนาดนั้นเลยเหรอ มาซอยพี่ โอ้ลืมไปไม่มีเดดบูรอลนะถ้ามีเดดบูรอลก็จะแบบว่า เอาเรื่องอยู่แต่ว่า <laughs> ซวยหน่อยนะมาเจอสายหลบ นี่ไงอยากเล่นสายดาบโดนสายหลบเรียบร้อย <laughs> กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ ฮันแน่ นี่เองกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างที่คุยกันผมอยากได้ boon immunity เยอะๆนะตอนเนี้ยผมอยากได้มากๆเลย แล้วก็ ความสำคัญของไอตัว freeze poison อ่ะจำเป็นกว่านะผมถ้าเจอผมจะหยิบทุกครั้งเลยเพราะว่า <laughs> มันหายากนะมันไม่ค่อยโผล่มาให้หยิบครับ คนทุกคนอยากได้นะ เพราะว่ามันทำให้ combo แล้วก็ถ้าเราเลือก priority ตัว attack boost มากกว่า attack share late game เราจะมี ขวานได้ใช้ด้วยแต่ว่าเราไม่ทำแบบนั้นนะไม่เป็นไร ก็เสียดายครับเสียดายเสียดายเหมือนกัน Refresh อีกที ตัวมี Dodge Freeze ให้ใช้แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ไปที่ Spike ให้มันขึ้น4ดาวก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ Spike เรายังไม่ใหญ่นะ ผมอยากให้ Spike มันใหญ่ๆก่อนครับ ไอตัวเท่านี้ยังไม่ใหญ่ครับ มันต้องใหญ่กว่านี้ <laughs> คนดูบอกว่านี่ยังไม่ใหญ่เหรอ แต่มันยังใหญ่ไม่พอ มันใหญ่มากกว่านี้อีก คือตอนเห็น Spike ของไอตัว Chaos Overlord แตกอย่าเพิ่งไปชะล่าใจนะ มันเพิ่งเริ่มต้นนะ เพราะว่า ulti ของตัว Chaos Overlord มันจะแรงขึ้นนะ จาก talent มันเดี๋ยวก็ไปที่ HP Share แล้วก็ตัวเราอ่ะจำเป็นต้องใช้นะ Prevention Poison นะเป็น damage หลักเราตอนนี้ คือจำอันนี้คือจำเป็นจำใจ ไม่ใช่ว่าอยากได้ แล้วก็ ผมอ่ะใจผมอ่ะสายรองผมคือสาย dodge เว้ย ไม่ใช่สาย poison นะ ผมจะ ทิ้งสาย poison นะ ผมอยากได้ Regen Control ไปเลย ให้มันขึ้น5ดาวไวๆ refresh ดูสักทีหนึ่ง แล้วก็ Twin Spirit มาซื้อเลยครับ ไม่สน <laughs> อยากเก่งตอนนี้ครับ กลัวแพ้นะ เหตุผลที่ผมบอกว่ามัวแต่หันเช็ค เพราะว่าเนี่ยนะ แบบระแวงอยู่ว่าจะใช้ดอกเบี้ยดีไหมนะ มันคือการตัดสินใจนะครับว่า เราจะเก็บดอกเบี้ยหรือเราจะเก่งตอนนี้นะ คือถ้าเก่งตอนนี้มันจะได้เงินมา50บาทจากการชนะ แล้วก็ได้เงินจาก win streak ด้วย นั้นผมว่า เป็นประสบการณ์และการใช้ประสบการณ์เอาในการประเมินนะว่า น่าเก็บหรือไม่เก็บเก็บไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตบพี่อ้วนม่วงได้เอ้ยพี่อ้วนชมพู เนี่ยเมื่อกี้ถ้าเราไม่ซื้อ Twin Spirit เราอาจจะแพ้เขานะ แค่อาจจะเฉยแต่จริงพี่ตึงน้อง ตอนนี้ผมอยากได้ สาย dodge 3ดาวแล้วก็ HP แล้วก็สาย Poison 3ดาวนะ ผมจะซื้อไปที่ HP Poison แล้วก็ซื้อ Magic Dodge ไปเลย เพราะว่าตัว Magic Dodge 2ดาวมันไม่ค่อยเก่งนะเพราะ3ดาวปุ๊บมันถึงจะเริ่มมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อ Poison Wound ไปเหตุผลเพราะว่าผมจะขึ้นดาวมันไวๆนะ ก็คือตอนนี้ผมจะ โฟกัสไปที่ Dodge เป็นหลัก แล้วก็พิษเป็นสายรองแล้วเอ้ย Dodge เป็นหลัก แล้วก็ Spike สายรอง แล้วก็พิษเป็นอันดับ3นะครับไล่ลำดับความสำคัญประมาณนี้ เป็นไอเดียเราตอนนี้ เพราะตอนนี้สาย dodge มันไม่มีอะไร มาหลบ Endless Thunder ได้ ผมก็ว่ามันไม่มีอะไรสู้ได้แล้วนะ <laughs> ถ้าบอกมันหลบ Endless Thunder ได้อะ คือแบบมันจะแพ้พิษไง แต่ว่าเราก็ฮิวสู้ได้ครับพิษแล้วก็ซื้อ Poison Antidote มาเยอะ มันก็พอจะยืนสู้ไหวนะครับ คือตัวนี้มันไม่ได้หยิบได้ทุกตานะ มันหยิบได้แต่ตาแบบเนี้ย ตาที่มันแบบว่า ไม่มี stun ไม่มี stun ถ้ามี stun เนี่ยอย่าหาเล่นนะตัว Shadow Assassin ชีวิตมันจะยากนะ เอาแพ้เฉย โอ้โหเขาแปะพิษหมื่น damage พิษ10,000ไปพิษก่อนทีหนึ่งปึ๊บแล้วก็ ผมอยากได้คอกาด3ดาวจัดไป แล้วก็ของแก้ freeze ขอดูก่อน เมื่อกี้เราตบนากาควีนได้อะ คือตอนนี้ทุกคนอาจจะซื้อ freeze นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเขามีนี่นะ มี freeze poison นะ ดังนั้นอะไอของแก้ freeze มันดีนะ แล้วก็ไอนาฬิกาทรายสาย freeze อะผมก็อยากได้นะแต่ว่ามันเสีย tempo ผมก็เลยข้ามนะเพราะว่า ช่วงต้นเกมมันไม่จำเป็นนะช่วงท้ายเกมเราถึงจะควรจะหยิบนะตอนนี้ไม่ใช่ตอนนั้นไม่ใช่เวลาแต่ตอนนี้ควรหยิบละแต่ว่าถ้าเจอ Pre Battle Freeze อะ Pre Battle Freeze ดีกว่า ขอดูก่อนdamage เป็น wound โอเคคือ damage wound อะมันก็มา combo สายพิษได้นะคือ wound มันมีสาย combo อยู่ไม่กี่สายมันจะมี wound combo กับ ดาบก็เยอะอยู่นะ combo กับ cri combo กับพิษอะไรประมาณนี้ครับ แล้วพิษก็ไป combo กับ freeze ต่อ ตอนเนี้ยถ้าเราหยิบตัว Poison Antidote มันจะคุ้มมากๆนะครับ ไป Freeze Antidote ด้วยแล้วก็ ไปที่ Dodge Boost Freeze Antidote จัดไป HP Agility แล้วก็อย่างที่ผมบ่นๆไว้ว่าเราไม่มี Dead Bull นะเนี่ยมีละ โดนพี่ชายแล้วก็ผมจะยอมเสียดอกเบี้ย10 บาทเพื่อสิ่งนี้นะพอมันขึ้น5ดาวแล้วมันเก่งเยอะนะ จัดไป ก็จะเห็นว่าแบบว่าผมอะเก็บดอกเบี้ยบ้างไม่เก็บดอกเบี้ยบ้างนะตามสิ่งที่มันมานะแบบว่าถ้าหยิบปุ๊บแล้วมันเก่งขึ้นผมก็หยิบนะแต่ว่าช่วงท้ายเกมมันจะมีอะไรอย่างนี้น้อยลงนะ ช่วงต้นเกมอะมันจะมี skill หนึ่ง skill มี impact สูงแต่ว่าช่วงท้ายเกมอะมันจะแบบว่าต้อง3ดาวพอดี5ดาวพอดีถึงจะแบบว่ามี impact นะ ได้ลุ้นอยู่ได้เซลอยู่ ตัว Spike Piece อะตัวเนี้ยมัน แพ้ Magic Dodge ครับแล้วเรา Magic Dodge 3ดาวแล้วก็ผมก็เลยมั่นใจผมสู้ได้นะ แต่ว่าเขาฮิวหนักไปหน่อยผมอาจจะต้องซื้อของแก้ฮิวเยอะๆตอนนี้ยังไม่ไหวนะ สไปแล้วอ้วนจัดเลย มันจบเมื่อไหร่เนี่ย ผมรอเดบูลพุ่งไปเข้าหน้าปุ้งไม่ตายว่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โหค้างไปแล้ว <laughs> คอมค้างอ่ะเมื่อกี้ เอฟเฟกต์ตะการตาจนคอมค้างอ่ะ อันนี้คือแบบว่าผมเม้มอยากได้คลิปนะตัวนี้มันอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่ตัว CAS นะมันไม่ได้เล่นง่ายนะแล้วผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยด้วยมันเพิ่งโผล่มาให้เล่นฟรีสัปดาห์นี้นะ ก็เลยแบบว่าคลิปมันจะไม่ได้สนุกมากนะมันจะเม้มเป็นพิเศษนะ ก็ไปที่ Dodge Share ก่อนวิธีการเช็คว่า Dodge Share กับSpike Contract อันไหนคุ้มกว่ากันให้ดูว่าค่า Dodge คุณเกิน30ป่ะถ้าเกิน30หยิบ Dodge Share แค่นั้นเอง ไปที่ Attack Boost แล้วก็ HP Steal Late Game ของแก้ให้หมดครับ Perfect Rebound มาผมซื้อเลย ตามสไตล์เราคือแบบว่าหยิบอยู่แล้ว แบบ skill ทองมาหยิบอยู่แล้วอยากเก่งเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เรา damage เราจะล้นๆเราจะปิด damage ได้ละ ด้วย Perfect Rebound แล้วเขาจะอึ้งตอนนี้เขาจะอึ้งเรา อึ้งทึ่งเสียวแน่นอน จัดไป โดน ลูกชมพู กระสุนชมพูผมยิงใส่หน้ารัวๆคุณดูอาจจะไม่เห็น แต่เห็นแหละผมว่าเห็นแหละถูกชมพูคือ perfect rebound ซึ่งเขาก็มี perfect rebound เหมือนกันแต่เขาไม่ไหวกับเราวันนี้ คือถ้าเราเล่นสาย dodge เพียวๆไม่เก่งเท่านี้นะครับตัวสไปเก่งกว่านะมันยืนได้นานกว่า แล้วก็ไปที่ free share ผมอยากได้ poison ด้วยอย่างที่บอกไปเราจะซื้อ poison attack นะแล้วก็ สาย dodge ตอนนี้ผมอยากให้ความดับความสำคัญเกี่ยวกับ poison ซะสูงนะแต่ว่าในกาซายดีครับเพิ่ม damage พิษ แล้วตอนนี้เราใส่สุดได้เลยนะเพราะว่าเหลือกัน3คนละ ถ้าเราปิด damage เขาได้อะเราจะได้เปรียบมาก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  ผมอยากได้ damage พิษเพิ่มเติมแต่ว่า Spike Marble ก็อยากได้เพราะว่าจะได้ขึ้นดาวไวๆแต่ผมจะปิด damage ผมเอา poison control ไปเลย อยากปิด damage นะจ๊ะ มา ปิด damage คือแบบนี้ครับเนี่ย2คนเราจะมีโอกาสสู้ป้าพิษแล้วก็สู้นักกาควีนด้วยถ้าเราชนะก็จะอันดับหนึ่งเลยแบบไม่ต้องไปลุ้นตาหน้านะอันนี้คือเหตุผลที่ผมใช้ตังค์จนหมดครับ <coughs> เสียงไม่มีแล้วหมดละ ภาคจนเหนื่อยไงไอ้คลิปพระม่วงนะเหนื่อยละแบบเสียงหมดไป2วันอ่ะ ไอ้นากาควีนตายแล้วนะ เหลือป้าพิษรู้ว่าเราไหวเขาปะ แต่ว่าสไปร์เราตัวใหญ่ดิ้งไปเพื่อน ไปเขาได้ไปมันมีชีวิตที่2ผมจะแชร์เทคนิคดีๆให้นะ ผมจะซื้อแค่ของที่มัน อยู่นานๆแล้วมีประโยชน์นะครับ อันนี้ไม่มีประโยชน์ผมจะ refresh อันนี้5ดาวต้องซื้อ แล้วก็อยู่นานๆแล้วมีประโยชน์คืออะไรคือของแก้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ refresh รัวๆนะ freeze poison อันนี้จำเป็นเป็นตัวเร่ง damage อันนี้ อาจจะช่วย damage เราไม่มากครับผมจะข้ามไปก่อน แล้วก็หยิบแค่ของแก้ตอนนี้ผมอยากได้ของแก้พิษแล้วก็เดี๋ยวแต่นี่จำเป็นเอามาก่อน เมม ดาบ มัน5ดาวพอดีเอาไปแพ้เราแพ้สักทีก็ได้ คือแบบของ5ดาวมันล่อตาล่อใจเยอะนะ <laughs> สไปร์ตัวใหญ่ขึ้นเดี๋ยวรอขึ้น4ดาวน่าจะชนะละป้าพิษ ขึ้น4ดาวใส่สไปร์ คือ late game มันวัดกันที่การแก้ทางเลยผมอยากได้ poison antidote แต่มันไม่ค่อยมานะ พยายาม refresh หาละ ป้าพิษระเบิด stack กัน stack พิษมาแล้วเขาไม่ชุดที่2นะเมื่อกี้เราโดนไปรอบนึง นั่นคือผลที่ผมปึ๊บปึ๊บเข้าไปทีนึงยังไม่ตายว่ะนิดนึงโอเคเขาเช็ค ไม่ไหวเฉยแพ้ได้อีก2ที คือเวลาโอกาสที่เรายัง มีนะไปที่ ในกระซาย ดอให้มัน5ดาวมันจะได้ดอรัวๆแล้วก็ไอ้พวกนี้ไม่ช่วยอะไรมากนะครับไอ้พวกนี้ไม่ช่วยอะไรเรามากนะครับ ขวานเป็นตัวเพิ่ม damage ที่ดีครับแต่ว่า ไม่ใช่ตอนนี้เพื่อน ของแก้ freeze ทำให้ damage เขาเบาลงนะ ของแก้ spike เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเมื่อกี้ ต้องซื้อเพื่อน ลืมว่า spike เราขาดอีกดาวนึง เดี๋ยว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 อ่ะซื้อเลยอันนี้ก็ได้ แล้วก็ HP share ให้มัน5ดาว จัดไป น่าจะไหว spike เราตัวใหญ่มาก แล้วก็แชร์ damage สูงขึ้นด้วยนะครับ จะทำให้เรายืนถึกขึ้นมากเลย ยืนได้นานขึ้น มาดูกัน ผมว่าป้าไม่ไหวกับผมหรอก มี Perfect Rebound ด้วย ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะ Perfect Rebound แต่ว่าการที่เราเนี่ยการโจมตีมีไม่เยอะดีแล้วนะ เพราะว่าเราจะไม่โดน Poison Coat นะ มีอีกลูกหนึ่งเพื่อน ยิงเข้าไป ขออีกลูกหนึ่งตายชนะ โอเค เมมหน่อยนะตอนนี้แบบว่าอึดอัดนิดนึงนะ แต่ว่าอยากเล่นให้ชนะจริงๆอยากให้คนดูเห็นว่ามันตัวมันเล่นยังไงนะ ก็เล่นเล่นเหมือนแมงมุมเหมือน จะเห็นใจเดี๋ยวผมเล่นอย่างนี้ตลอดนะเพราะว่าตัว spike อะมันทำให้สายพิษมันค่อนข้าง safe นะมันเล่นง่ายครับก็ไปเล่นตามกันได้ จดตามไปเลย ประมาณนี้ไว้เจอกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ตามธรรมเนียมเราไอ้นี่ให้เลื่อนมา19นะ แล้วก็ key หลักของเราอ่ะก็คือตัวนี้ combo กันนะมันจะมี regen กดผิด regen control เพิ่มเลือดนะ เพราะ spike จะอ้วนมากอยู่นานๆเนาะแล้วก็มี HP share ไอ้พวกเนี้ยไอ้ attack share dodge share เนี่ยมันทำให้ spike ตัวใหญ่ครับ ซึ่งการที่จะใช้มันแล้วคุ้มเนี่ยเราต้องซื้อตัว dodge boost มาด้วย แล้วก็ต้องซื้อตัว attack boost มาด้วย มันถึงจะใช้คุ้มนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกปิดแปดสถานะ freeze wound พิษสามอันนี้ แล้วก็สาย dodge ผมซื้อ ถ้าคุณจะเล่น dodge นะ คุณต้องมี magic dodge 3ดาว แล้วก็ healing dodge 5ดาว แล้วก็ perfect rebound เนี่ยสี่แค่เอาแค่แถวบนนี้ก็พอแล้ว เพียงพอ เพียงพอสำหรับสาย dodge นะ แล้วก็เรา combo กับ dodge share combo กับ HP agility แล้วพอไอ้ HP agility อ่ะ dodge มันจะไปเพิ่ม skill ใน branch dodge มันไปเพิ่ม HP ใช่ไหม แล้วไอ้ตัว HP เนี่ย มันก็จะมา combo กับ HP share ตรงนี้เนี่ยเป็นไง มันคิดมาแล้วนะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แวะซื้อ dodge boost เยอะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้นะแต่เกมมันสัตว์ damage มันแรงเกินนะ100ไม่เห็นผลนะ มันต้องซื้อตอนต้นเกมนะ แล้วก็ไอ้ HP freeze อย่างที่บอกไปจนจบเกมผมยังได้มันแค่4ดาวเลยนะครับ มันใน rank สูงเขาแย่งกันซื้อนะ มันอาจจะหายากหน่อย แต่ถ้าเจอก็อยากให้เลือกเป็นลำดับความสำคัญแรกๆนะครับ ถ้าเจอรีบหยิบนะ แล้วก็เนี่ย Poison Antidote เขาก็แย่งกันซื้อนะ มันทำให้ไม่โผล่หน้ามาให้ผมซื้อนะ ผมเป็นคนที่แวะซื้อของแก้บ่อยนะครับขนาดแวะซื้อบ่อยยังไม่เจอเลยนะ ก็ถ้าเป็น rank ประมาณแบบว่า Master ประมาณ King ยังไม่ต้องหยิบของ ไม่ต้องรีบหยิบของแก้ก็ได้ครับ เพราะว่า late game มันหาเจอนะ แต่ว่าพอขึ้นมา rank สูงเขาหยิบรอแล้วเพราะกลัวหาไม่เจอนะ ก็ประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม